สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะ episode นี้นะคะมาถึงประเด็นที่ว่าหลี่ชินนะคะ หรือว่าหลี่เจิ้งในนวนิยายเนี่ยได้รับการปล่อยตัวจากคุกตอนไหนแล้วก็ในที่สุดแล้วนะคะ พระเอกกับนางเอกเนี่ยมีลูกกี่คนค่ะจากเรื่องไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิงนะคะในนิยายต้นฉบับนะคะ พระเอกชื่อหลี่เจิ้งนะคะ หวานเน้นอีกทีหนึ่ง ส่วนในเวอร์ชันซีรีส์หรือว่าเวอร์ชันละครนั้น พวกเราจะได้ยินว่าพระเอกใช้ชื่อว่าเป็นหลี่ชินนะคะ ไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิงเนี่ยก็คือหลี่ชินเนี่ยได้รับการปล่อยตัวนะคะ ออกมาจากคุกเร็วมากๆเลยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเข้าไปในตอนหนึ่งนะคะ แล้วอีกตอนหนึ่งก็ออกมาแล้ว ซึ่งเร็วมากๆเลยนะคะ ผู้ชมน่าจะชอบกันในเวอร์ชันละครค่ะ เพราะว่าพวกเราก็จะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานมากนะคะ กับการรอให้พระเอกเนี่ยออกจากคุก แต่ถ้าเกิดว่าสายนิยายนะคะ อย่างหวานเนี่ยพออ่านแล้วเราก็รอไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าในนิยายนั้นนะคะศาลก็ตัดสินให้จำคุก 6 ปีค่ะ ส่วนในละครนะคะ ได้ยินเป็น 3 ปีเท่านั้นก็ออกมาแล้วนะคะ ก็รวดเร็วจริงๆค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เปลี่ยนไปนะคะ คือมันมีการดัดแปลงบทอยู่แล้วแหละจากในนิยายต้นฉบับมาเป็นบทละครนะคะ เพราะว่าบทละครมันมีเรื่องราวของมูลค่าเงินนะคะ ในการที่จะต้องใช้ในการถ่ายทำด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับนะคู่รักนี้นะคะ ก็มีการสารภาพรักกันในตอนที่ 18 นะคะ ตอนที่ 18 ของละครที่พวกเราได้เห็นก็จะเป็น ในบทละครคือตอนที่ 45 ของนิยายต้นฉบับนั่นแหละค่ะ มันก็มีความแบบกระชับขึ้นนะคะ พอมาเป็นซีรีส์ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พระเอกของพวกเรานี่ก็ได้รับการปล่อยตัวออกมาจากคุกโดยที่ไม่เป็นไปตามกำหนดตามที่ศาลสั่ง เพราะว่าเขาทำตัวแบบว่าดีนะคะ ดีมากๆเลยช่วยเหลือ ในกิจการภายในขององค์กรนะคะ ก็เลยได้รับการพิจารณาให้ออกมาก่อนค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนดีทั้งข้างนอกแต่โดนแบบว่าเหตุการณ์บีบบังคับ แล้วก็ทำเพื่อคนอื่นเรื่องของคนอื่นแท้ๆนะคะ จนเขาเข้าไปในคุกแล้วก็ไปทำดีมีประโยชน์ในคุกแล้วเนี่ย พอเขาออกจากคุกมานะคะ ประวัติตรงนั้นน่ะ ประวัติที่เขาเคยติดคุกมาก่อน มันก็ยังติดเป็นคราบอยู่บนร่างกายของเขา คือที่หวานใช้คำว่าคราบก็คือมันไม่ใช่สิ่งที่เรามองเห็นหรอกบนร่างกาย แต่ว่าคือมันเป็นเหมือนกับตราอะไรสักอย่างหนึ่ง คือคนคนนี้เคยติดคุกมาแล้วไงคะ มันก็เลยทำให้แบบยากที่จะทำให้ผู้ปกครองนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าทางญาติผู้ใหญ่ของทางนางเอกเนี่ย คือเห็นดีเห็นงามกับนางเอกไปด้วยในตอนแรกนะคะ แต่ว่านางเอกนั้นก็คือมีใจให้พระเอกจริงๆค่ะ เธอรักพระเอกของพวกเราจริงๆนะคะ ซึ่งในนิยายต้นฉบับแล้วเนี่ยก็คือยากมากที่ ยากจริงๆที่ทางครอบครัวของนางเอกนะคะหรือว่าจูอินเนี่ยจะยอมรับพระเอกซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ยอมรับจากใจด้วยซ้ำนะคะสำหรับทางผู้อาวุโสของตระกูลจูเนี่ยก็ยังมีอะไรบางอย่างติดค้างในใจกับเนี่ยว่าที่ลูกเขยว่าที่หลานเขยคนนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามคือลูกรักมากแล้วก็ผู้ชายก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในเวลาต่อมานะคะสำหรับเรื่องไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิงเนี่ยก็ตอนจบนะคะพระเอกกับนางเอกเรามีลูกกัน3คนค่ะ เป็นลูกชาย2คนนะคะแล้วก็ลูกสาว1คนส่วนลูกชายคนโตนั้นนะคะตอนที่เกิดน่ะคือเกิดมาในตอนที่ทั้งคู่ยังไม่พร้อมนะคะคนโตเนี่ยยังไม่พร้อมค่ะทีนี้ พระเอกนะคะกำลังต่อสู้อยู่ในหนทางของการทำธุรกิจเลยเพราะว่ามันก็มีเพื่อนมันก็แท็กทีมกันโกงด้วยอะไรประมาณนี้นะคะคือมันเป็นจุดที่พระเอกเราเนี่ยหลี่เจิ้งกำลังที่จะแบบว่า ต้องก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้กอบกู้ทุกอย่างนะคะที่เคยเป็นของเขาอย่างประสบความสำเร็จเอากลับมาให้ได้เหมือนเดิมค่ะซึ่งตรงนี้เองนะคะก็นางเอกก็ต้องเลี้ยงลูกไปเรียกลูกคนโตนะคะในนวนิยายต้นฉบับแต่ว่านางเอกของพวกเรานะคะเป็นคนที่แบบซื่อตรงมากๆจูอินนะคะแล้วก็รักแล้วก็คืออยู่เบื้องหลังอย่างดีในช่วงที่เธอต้องเลี้ยงลูกชายคนโตเพียงแค่คนเดียวเพื่อให้แบบว่าสามีนะคะไม่มีความกังวลใจใดๆจะได้ตั้งใจทำงานค่ะจากนั้นนะคะพระเอกก็สามารถที่จะแบบว่าปรับปรุงผลิตภัณฑ์ในบริษัทนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง2เกมที่ผลิตก็คือ Invisible Warrior แล้วก็ Playboy นะคะเป็น2เกมที่บริษัทของพระเอกประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็ทำกำไรโอ้โหระดับแบบเป็นร้อยล้านหยวนได้อย่างมั่นคงทีเดียวค่ะแล้วในที่สุดนะคะพอถึงจุดเนี้ยพอถึงจุดที่มั่นคงเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการงานเนี่ยหลี่เจิ้งแล้วก็จูอินค่ะก็ตัดสินใจที่จะมีลูกกันเพิ่มนะคะดังนั้นก็เลยได้ลูกชายมาอีกคนหนึ่งแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งก็รวมเป็น3คนค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะในนิยายต้นฉบับแล้วถามว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยใครเสียชีวิตก่อนกันนะคะหวานขอบอกว่าเป็นพระเอกนะคะเพราะว่าพระเอกหลี่เจิ้งเนี่ยเสียชีวิตตอนอายุ66ปีค่ะก็จะเหลือนางเอกเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวตอนอายุมากแล้วนะคะก็66ปีก็ถือว่าโอเคเนาะ เอาละจ้ะนี่ก็เป็นจุดจบอันดีงามนะคะถือว่าดีงามของนิยายต้นฉบับแล้วก็เราจะต้องได้เห็นฉากนี้นะคะในเวอร์ชั่นละครเช่นเดียวกันนะคะเพื่อจะเป็นบทสรุปให้สำหรับคนที่แบบว่า ต่อสู้มาเรื่อยๆนะคะฝ่าฟันอุปสรรคมาทุกอย่างไม่ว่าชีวิตจะสะดุดไปกี่ครั้งก็สามารถที่จะลุกขึ้นมาได้นะคะแล้วก็ตั้งตัวได้อย่างดีทีเดียวค่ะสรุปประเด็นนี้นะคะคือหวานขอสรุปให้ว่า บทที่ถูกเปลี่ยนไปที่เป็นไฮไลท์ที่เปลี่ยนไปคือระยะเวลาในการจำคุกนะคะที่พระเอกเนี่ยคือในนวนิยายอยู่นานค่ะ6ปีแล้วก็กว่าเขาจะออกมาก็คือเป็น chapter ที่100ไปแล้วนะคะส่วนในละครนี่คือแป๊บเดียวค่ะก็คือเหลือแค่3ปีเท่านั้นแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือทางคุณพ่อคุณแม่ของนางเอกนะคะไม่ได้ที่จะแบบเต็มใจที่จะยอมรับหลี่เจิ้งเข้ามาเป็นลูกเขยนะแต่ว่าสำหรับในเวอร์ชันละครนะคะถูกดัดแปลงเรียบร้อยค่ะก็คือยอมรับอย่างเต็มใจเลยนะคะคนนี้มาเป็นลูกเขยประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูนะคะว่าจำนวนลูกค่ะที่จะมีในละครเนี่ยจะมีกี่คนนะคะแต่ว่าในนิยายต้นฉบับก็คือชาย2คนแล้วก็หญิง1คนค่ะวันก็ให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมละครเรื่องนี้ค่ะซีรีส์จีนเรื่องไฟแช็กกับชุดเจ้าหญิงนะคะดูแล้วเชื่อหวานเลยว่าติดแน่นอนค่ะ ดูแล้วติดนะคะหยุดไม่ได้ทีเดียวขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะแล้วก็หวานฝากกด Subscribe ด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะจะได้รู้ว่าวิดีโออัปโหลดขึ้นไปแล้วนะคะเพื่อนๆอยากให้หวานทำคอนเทนต์หรือว่าพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรหรือว่าดาราท่านใดสามารถจะคอมเมนต์มาบอกแอดหวานได้นะคะเดี๋ยวหวานจะค่อยๆทยอยจัดให้นะคะมีความสุขกันมากๆค่ะหวานลาไปก่อนสวัสดีนะคะ